อัลฮัมดุลิลละห์นะคะพี่ก็ถือว่าโชคดีมากเลยค่ะที่อัลเลาะห์ได้เลือกให้เข้าเรียนในคลาสนี้ตอนแรกอะค่ะที่เข้ามาก็ยังไม่รู้ว่าแบบเขาจะสอนรูปแบบไหนเราก็แบบอายุมากแล้วด้วยแล้วก็เทคโนโลยีก็ไม่ค่อยเก่งเลยค่ะแต่ว่าชาลอพอเข้ามาเรียนแล้วครูบีแบบจัดระเบียบได้ดีค่ะ
มันจะมี part ที่ชัดเจนมากตั้งแต่ 1 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่ง ระยะเวลานี่คือแบบมันนานมากจะน่าเบื่อไหมอะไรเงี้ยพอเรามาเรียนจริงแล้วปรากฏว่าเวลาที่เรียนอ่ะมันไม่ได้น่าเบื่อหรืออะไรเลยเพราะว่าครูแบ่งชัดเจนเลยว่าช่วงเวลาของการเรียนอัลกุรอานช่วงเวลาของการฮะลากอฮ์
คือช่วงที่ได้รับบททดสอบอะค่ะเป็นช่วงที่รู้สึกว่าการเข้าหากุรอานคือแบบทางออกที่ดีที่สุดแล้วเนี่ยค่ะแล้วก็คือเป็นอะไรที่เยียวยาหัวใจเราได้มากจริงๆได้ชาร์จพลังใจมากๆเลยค่ะ
เวลาละหมาดอย่างเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่ามีความคอชัวมากขึ้นนะคะอย่างเวลาอ่านเราก็จะพยายามอย่างโฟกัสมากขึ้นนะคะเหมือนกับเราเริ่มคอชัวในเรื่องของการอ่านมากขึ้น
การโฟกัสในอัลกุรอานเนี่ยมันให้ผลพลอยได้หลายๆอย่างในเรื่องของดุนยาด้วยค่ะการที่เราจะทำอะไรเราจะรู้สึกว่าเราจะมีสมาธิมากขึ้น
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็รู้สึกว่าการใช้ชีวิตเรามันค่อนข้างจะเปลี่ยนไปเยอะเลยค่ะเหมือนกับมีจุดมุ่งหมายในแต่ละวันว่าเราจะต้องท่องกุรอานที่ผ่านมาเหมือนเราไม่ได้ง่วนอยู่กับกุรอานเลยอะค่ะเหมือนกับเราง่วนอยู่กับดุนยาซะมากกว่าหรือไม่ก็อะไรก็ตามที่มันดึงเราออกจากหลักการของอัลลอฮ์อย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนถ้าวันไหนในทุกวันนะคะแผนที่เราวางไว้อะค่ะถ้าไม่ได้มีอัลกุรอานในวันนั้นอย่างเงี้ยค่ะหัวใจก็จะแบบไม่สบายใจแบบวันนี้ไม่ได้ท่องกุรอานเลยนะอะไรเงี้ยค่ะคือแม้แบบเพียงอายะเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
การเรียนอัลกุรอานของ INPRAYGROUND ในครั้งนี้ค่ะรู้สึกว่ามันตอบโจทย์นักเรียนทุกคนเพราะว่าแต่ละคนจะมาจากหลากหลายในห้องจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีน้องเล็กแล้วก็มีรุ่นอาวุโสอย่างพี่ใช่ไหมคะแล้วมีรุ่นน้องหรืออะไรเงี้ยแต่พอเราเข้ามาเรียนแล้วเรารู้สึกว่าเราอยู่ในบรรยากาศเดียวกัน
คอยเรียนไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราไม่ได้รู้สึกโดดเดี่ยวเลยในการที่จะมุ่งมั่นในการจะท่องกุรอาน
อาจจะเสียดายเวลาที่เรามาเรียนช้าไปอะค่ะพอมีคอร์สภาษาอาหรับตรงนี้มาเพิ่มด้วยอย่างเช่นคำง่ายๆที่เราบางทีเราก็ไม่ได้รู้ลึกแต่ว่าพอได้มาเรียนแล้วมันได้เจาะลึกแล้วก็มันเพิ่มความรู้ให้เรา
แล้วก็ช่วงเวลาของการ present หรืออะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าในการเรียนถ้าเราฟังครูอย่างเดียวเราจะได้รับความเข้าใจแค่ 10% แต่เมื่อไหร่ที่เราสามารถที่จะอธิบายให้เพื่อนๆได้เข้าใจแล้วก็เช็คความถูกต้องโดยที่คุณครูจะเหมือนเป็น commentator ให้เราว่าสิ่งที่เราเข้าใจเนี่ยมันถูกหรือผิดอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้ความเข้าใจของเราและก็ความถูกต้องมันเพิ่มมากขึ้นนะคะ
พอเห็นความพยายามของทุกคนเห็นมีการแบ่งปันอายะกุรอานกันอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนแรกๆเราจะอ่านได้ไหมมีคนที่เก่งกว่าเราคือเราจะมีข้อแม้นู้นนี่นั่นเยอะแยะแต่พอเราเข้ามาเรียนแล้วเรารู้สึกว่า มันเป็นการเรียนรู้ที่ทุกคนพร้อมที่จะแบบเหมือนส่งพลังมาให้เราอะคอยช่วยเหลือเราอะไรแล้วก็ครูก็ใจเย็นมาก
ก็รู้สึกขอบคุณมากๆขอบคุณอัลลอฮ์ที่ให้หนูได้เข้ามาเรียนคลาสนี้ตั้งแต่แรกเลยขอบคุณที่เดินทางมาด้วยกันขอบคุณที่แบบคอยช่วยเหลือคอยแนะนำคอยนาซีฮัตแบบให้กำลังใจหนูตลอดไม่ว่าแบบช่วงบททดสอบช่วงที่ไม่ได้เข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าวันหนึ่งเราจะต้องเสียชีวิตไปยังรู้สึกว่าเรายังมีความดีหนึ่งที่เราได้ทำอยู่ทุกๆวันเนี่ยค่ะมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งที่เราจะได้นำผลงานเนี้ยค่ะไปนำเสนอต่ออัลลอฮ์บางทีเราอาจจะมีความผิดบาปต่างๆในแต่ละวันอย่างเงี้ยค่ะที่เราแบบอาจจะหลงลืมไปบ้างพลาดพลั้งไปบ้างค่ะแต่ว่าอย่างน้อยในวันหนึ่งเราได้นึกถึงอัลกุรอานได้นึกคำดำรัสของอัลลอฮ์ที่วันหนึ่งเราจากไปแล้วก็เราได้นำผลงานเนี้ยค่ะนำเสนอต่ออัลลอฮ์อย่างภาคภูมิใจอินชาอัลลอฮ์ค่ะ
ญะซากุมุลลอฮุค็อยรอนมากๆเลยค่ะ
อัลฮัมดุลิลละห์ที่ทั้งครูบีแล้วก็ครูซอเลฮะรวมทั้งเพื่อนๆในคลาสด้วยนะคะเป็นแรงเสริมให้กันแล้วก็ช่วยเหลือกันนะคะมีความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆอะค่ะ